ที่ห้องประชุมใหญ่โรงพยาบาลชัยภูมิ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี องค์นายกกิตติมศักดิ์และองค์ประธานกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนา ให้นายดิเรศสังสอนผู้เชี่ยวชาญด้านการเกษตรสำนักงานมูลนิธิชัยพัฒนาเป็นผู้แทนมอบเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์พระราชทานจำนวนสิบเครื่องให้กับโรงพยาบาลชัยภูมิ โดยมีนายกอบชัยบุญอรณะผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมินายแพทย์วชิระบทพิบูลนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดชัยภูมิ ตลอดจนผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ร่วมรับมอบเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์พระราชทาน โดยเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์เป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่มีความจำเป็นและสำคัญในการช่วยชีวิตผู้ป่วยภาวะหัวใจล้มเหลว หรือมีภาวะพร่องออกซิเจน ซึ่งเป็นทางเลือกหนึ่งในการรักษาใช้กับคนไข้ที่มีอาการเหนื่อยทำให้ขาดการหายใจของคนไข้มีประสิทธิภาพที่ดีขึ้น ทั้งนี้คณะแพทย์และเจ้าหน้าที่ทุกท่านต่างซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ และขอขอบคุณทุกการมีส่วนร่วมผ่านกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัย covid19 ด้วย ในตอนบ่ายที่อาคารเฉลิมพระบารมีโรงพยาบาลสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สัญชัยกลิ่นพิกุลผู้เชี่ยวชาญด้านพลังงานทดแทนมูลนิธิชัยพัฒนาเป็นผู้แทนพระองค์ในการมอบเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์พระราชทานจำนวนสิบห้าเครื่องให้แก่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์เพื่อใช้ในการดูแลรักษาผู้ป่วย covid19 ของโรงพยาบาล โดยมีรองศาสตราจารย์นายแพทย์รังสรรค์ภูรยานนทชัย รองคณบดีฝ่ายบริหารคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เป็นผู้แทนหน่วยงานรับมอบ ที่ห้องประชุมวิภาวดีอาคารโภชนาการโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานี สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์จำนวน หก เครื่อง และอุปกรณ์ป้องกันทางเดินหายใจแบบอากาศบริสุทธิ์ หรือเครื่อง พี เอ พี อาร์ แก่โรงพยาบาลสุราษฎร์ธานี เพื่อใช้ในการรักษาผู้ป่วย covid19 โดยมีนายวิชวุฒิจินโตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี และนายแพทย์ศักดิ์ชัยตั้งจิตวิทยาผู้อำนวยการโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานี พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและข้าราชการ เป็นผู้รับมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์พระราชทานในครั้งนี้ สำหรับเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่มีความจำเป็นและสำคัญในการช่วยชีวิตผู้ป่วยในภาวะหายใจล้มเหลว หรือภาวะพร่องออกซิเจน และเพื่อเป็นการเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตของผู้ป่วยได้มากยิ่งขึ้น ซึ่งสร้างความปลาบปลื้มแก่แพทย์บุคลากรทางการแพทย์ เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสาธารณสุข รู้สึกซาบซึ้งและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ที่อาคาร หกสิบ พรรษาราชสุดาสมภพ สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา สำนักพระราชวังสนามเสือป่า สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา โปรดให้นางรติรสจุลชาติ เชิญเงินพระราชทานไปมอบแก่สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา เพื่อสมทบทุนการจัดทำอาหารกล่องมอบให้แก่บุคลากรทางการแพทย์ ที่ปฏิบัติหน้าที่ดูแลผู้ป่วยโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือ covid19 ตามโรงพยาบาลต่างๆในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑล เพื่อสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นายกสภาสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาในการทำความดีมีจิตอาสา มีความเป็นผู้ให้และช่วยเหลือผู้อื่นด้วยจิตใจที่แน่วแน่ สำหรับวันนี้จิตอาสาสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาประกอบด้วย บุคลากรและสมาคมศิษย์เก่าจิตรลดาในพระราชูปถัมภ์ได้ร่วมกันจัดทำอาหารเมนู ลาบหมูไก่ทอด เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ส่งมอบแรงใจให้แก่บุคลากรทางการแพทย์ ที่เป็นกำลังสำคัญในการดูแลรักษาผู้ติดเชื้อไวรัส covid19 ผ่านการร่วมสมทบทุนจากบุคลากรภายในสถาบันสมาคมศิษย์เก่าจิตรลดาในพระราชูปถัมภ์และผู้สมทบทุนภายนอก ทั้งในนามบุคคล เครือข่าย สถานประกอบการและหน่วยงาน โดยใช้โรงครัวอาคาร หกหนึ่งหนึ่ง สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาเป็นสถานที่ในการทำจิตอาสาประกอบอาหาร ซึ่งในแต่ละวันจะมีบุคลากรหมุนเวียนมาบรรจุอาหาร และนำส่งโรงพยาบาลในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล พร้อมกันนี้ได้นำอาหารกล่องและน้ำดื่ม ไปมอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์ โรงพยาบาลรามาธิบดีจำนวน สองร้อย กล่องและโรงพยาบาลสนามสถาบันมะเร็งแห่งชาติจำนวน หนึ่งร้อย กล่อง สนองพระราชปณิธาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนชาวไทย อันเป็นแนวทางที่สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดานำมาเป็นหลักในการดำเนินงาน โดยร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือสังคม จากการแพร่ระบาดของเชื้อ covid19 ทั้งนี้สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาได้ดำเนินการจัดทำและมอบอาหารกล่องแก่บุคลากรทางการแพทย์ ตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมา มีโรงพยาบาลที่ได้ที่ได้รับอาหารกล่องแล้วกว่า ยี่สิบ แห่ง